วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ในฐานะประธานฝ่ายจัดงาน พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี หน่วยงานศาล ทหาร ตำรวจ สถานศึกษา ชุมชน เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ทหารอาสา รองอำมาตย์โทนิ่ม ชาครีย์รัตน์ เพื่อคารวะแด่ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ ซึ่งได้เสียชีวิตเพื่อประเทศชาติ โดยมีนายศรีธรรม ราชแก้ว ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ ณ อนุสาวรีย์ทหารอาสา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดประตูสาร
ของพระมหากษัตริย์ ที่คอยยืนหยัดปกป้องแดนดินทุกถิ่นไทย เรายืนเคียงข้างประชาชนด้วยหัวใจ เราคือลูกหลานไทย เราคือทหารของแผ่นดิน ให้เราแบกรับความเหนื่อยล้าและความลำบาก ให้ภัยอันตรายมากมายก็ไม่หวั่นเกรง ขอเพียงพ้องชนเข้าใจ ว่าลูกผู้ชายชาติอาชาใน มอบใจดวงนี้ มอบไว้ให้แผ่นดินแผ่นดินไทย